เวลา 17:08 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายมุสตอฟา มามูด มุตตอฟา เอลกูนี เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางออมเนยา ฮามัด มามูด เอลกูนี ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
เวลา 13:23 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2565 ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเป็นวันที่ 3โดยวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์2คน ปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์1คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,835 คน ประกอบด้วยบัณฑิตวิทยาลัย โครงการสหวิทยาการ วิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ คณะเกษตรกำแพงแสน คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน และโครงการจัดตั้งวิทยาเขตสุพรรณบุรี โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าเมื่อ2 วันที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้พูดกับบัณฑิตในที่ประชุมนี้ว่าการที่บัณฑิตจะสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและชาติบ้านเมืองได้นั้นต้องอาศัยความรู้ทางวิชาการ การรู้จักปรับตัวให้ทันการทันโลก การยึดมั่นในคุณธรรมความสุจริตโดยเฉพาะอย่างยิ่งความกตัญญูรู้คุณอันเกิดจากพื้นฐานจิตใจที่ประณีตละเอียดอ่อนสามารถรับรู้คุณความดีของผู้อื่นได้ในวันนี้ใครจะกล่าวเพิ่มเติมแก่ท่านทั้งหลายว่าบัณฑิตควรจะมีเป้าหมายในชีวิตและย่อมปรารถนาที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นด้วยกันทุกคน แต่การที่จะทำให้ได้ดังที่กล่าวบางครั้งบางคนอาจจะพบว่าเป็นสิ่งที่ไม่ง่ายนักและมีอุปสรรคขัดขวางอยู่เป็นอันมากบัณฑิตจึงต้องตั้งมั่นในเป้าหมายของตนและพิจารณาหาหนทางหรือวิธีการปฏิบัติที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นโดยใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่อย่างเต็มที่เมื่อมีอุปสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็ตั้งสติให้มั่นคงใช้ปัญญาพิจารณาสาเหตุของปัญหาแล้วแสวงหาแนวทางแก้ไขให้ตรงจุดข้อสำคัญจะต้องมีความเพียรพยายามอันกล้าแข็งจะมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้โดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาใดๆถ้าทำได้ดังนี้บัณฑิตก็จะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายหากเป้าหมายนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้องแล้วความสำเร็จที่แต่ละคนได้รับก็จะยั่งยืนสืบไป
เวลา 15:19 น.วันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อ พระพุทธวรายุวัฒนศาสดา ซึ่งวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ขอประทานพระอนุญาตจัดสร้างขึ้น ขนาดหน้าตักกว้าง 29 นิ้ว เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2566 เพื่อเชิญไปประดิษฐานภายในพระธาตุป่าพจานุตมะมงคล เจดีย์ทรงล้านนาประยุกต์ ณ วัดถ้ำสุขเกษมสวรรค์อำเภอเถินจังหวัดลำปาง พระพุทธวรายุวัฒนศาสดาจำลองมาจากพระพุทธรูปปางประธานพร ศิลปะศรีวิชัยประยุกต์ ซึ่งสมเด็จพระพุทธป่าพจนบดี เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่ 5 ได้สร้างขึ้นไว้ประจำวัดเขาไกรลาดอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานนามอันมีความหมายว่าพระพุทธเจ้าทรงเป็นศาสดา ผู้ประทานความเจริญยั่งยืนแห่งชีวิต
นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือไปติดตามและขับเคลื่อนโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ณห้องประชุมเมืองราชศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยรับฟังความก้าวหน้าการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดสร้างอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ถึง2ครั้ง ครั้งแรกในปี 2547 สรุปใจความสำคัญว่าให้เขื่อนป่าสักสามารถเก็บกักน้ำได้มากกว่านี้เพราะต่อไปน้ำอาจจะไม่พอความจุของเขื่อนที่เพิ่มขึ้นนี้หมายความว่าควรก่อสร้างอ่างเก็บน้ำดักน้ำไว้แต่อ่างไม่ต้องใหญ่มากอาจสัก 2-3 แห่งเพื่อจะได้ชะลอน้ำไว้แล้วค่อยๆทยอยปล่อยมา ต่อมาปี 2548 มีพระราชดำริอีกครั้งหนึ่งซึ่งสำนักงานกปร.และกรมชลประทานจึงสนองพระราชดำริจะสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดกลางในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ 6 แห่งอาทิอ่างเก็บน้ำห้วยป่าเลาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้ออันเนื่องมาจากพระราชดำริและในพื้นที่จังหวัดลพบุรี1แห่งคืออ่างเก็บน้ำห้วยหินอันเนื่องมาจากพระราชดำริปัจจุบันแล้วเสร็จทั้ง 7 โครงการแต่ยังไม่ครอบคลุมทางพื้นที่ลุ่มน้ำในปี 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักเพิ่มอีก 9 แห่งเพื่อการบริหารจัดการลุ่มน้ำอย่างเป็นระบบทั้งการอุปโภคบริโภคและการเกษตรพร้อมทั้งช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอน จากนั้นไปติดตามโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอวิเชียรบุรีซึ่งเป็นหนึ่งใน7โครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2558 มีปริมาณการเก็บกักน้ำกว่า 17 ล้านลูกบาศก์เมตรสามารถช่วยเหลือพื้นที่ชลประทานในฤดูฝนได้ 10,000 ไร่และหน้าแล้ง 3,400 ไร่มีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำกลุ่มพัฒนาห้วยเล็งเพื่อการเกษตรอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกลุ่มพื้นฐาน 4 กลุ่มโอกาสนี้องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานพร้อมพบปะผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการโดยหลังจากนี้กรมชลประทานมีแผนที่จะขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยเล็งระยะที่ 1 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บกักน้ำปรับปรุงระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบเพื่อช่วยเหลือประชาชน 200 ครัวเรือนและพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝนและหน้าแล้ง 500 ไร่ รวมทั้งปรับปรุงระบบส่งน้ำบ้านเขาสูง ความยาว 1,000 เมตร เพื่อช่วยเหลือประชาชน 120 ครัวเรือน และพื้นที่เพาะปลูกในฤดูฝน และหน้าแล้ง 350 ไร่
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานเปิดงานน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติวันนวมินทรมหาราช พระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทย ซึ่งกระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 ตุลาคม 2566 ณ ลานกิจกรรมชั้น 1 สยามสเคป เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรด้านพระอัจฉริยภาพ และพระปรีชาญาณด้านพลังงาน ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ และการมอบหนังสือพลังแผ่นดิน แก่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และโรงเรียนเครือข่ายโครงการห้องเรียนสีเขียวกว่า 20 แห่ง สำหรับนิทรรศการมีเนื้อหาเกี่ยวกับการทรงงานด้านต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้แก่ด้านพลังน้ำ พลังชีวภาพ พลังทดแทน พลังทรัพย์ในดิน และเศรษฐกิจพอเพียง โดยทรงสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ จากหลากหลายโครงการที่ทรงริเริ่ม เป็นรูปเป็นร่างขึ้นด้วยพระปรีชาสามารถ และด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล โดยเฉพาะโครงการในเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ และโครงการด้านการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน และพลังงานทดแทน ส่งผลให้ประเทศไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้ และเป็นแนวทางในการวางนโยบายด้านพลังงานของประเทศจวบจนปัจจุบัน นอกจากนี้ในวันที่ 13 ตุลาคม 2566 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันจัดพิธีตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล กิจกรรมการปลูกป่า ปล่อยพันธุ์ปลาและกิจกรรมอื่นๆ ที่เขื่อนภูมิพล อำเภอสามเงาจังหวัดตาก เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราชด้วย